สบายดีพี่น้อง อากาศนะ มือได้กระถาแต่ฝนถาแต่ฝน
นอน ฮะ พูดไปนอนนะพูดไปนอน
แต่ไม่มีฝนมีแต่แดด สวัสดีครับด้วยค่ะ
นอนลงมานอนไปลูกมาแม่นอนไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไป
สวัสดีครับป้าลุง พังหญ้าสิถามนะครับสิอยู่บ่น้ำหญ้า หญ้าสิพาขี่รถใหญ่กินขนม ซื้อเสื้อผ้าซื้อรถจกซื้อปืน สิอยู่บ่ ฮะ
มาอยู่
บ่อยู่สิไปนะอีท่อนกับบักแพท แพงเขาแห้งแท้ๆบ่ แพงเขาแห้งบ่ คือสิไปน้ำเขาซะ ขี่รถใหญ่ขี่รถใหญ่ไปเที่ยวในเมืองบ่ไปบ่
ดอกไม้ยังเขาอ่ะไปสิแต่เฮา
อยู่ว่าจังได๋ก็บ่อยู่ อีกอย่างกับพ่อแม่ บ่อยากให้อยู่ปานใดพี่น้องเอ้ย
เฮาเป็นหยังห้าม ดอกไม้
เจ๊ดำกับลูกไผ่กก
ดอกไม้ยังเลยสิแต่เฮา
เขาครัว แกงหน่อไม้อีละสู้โพดโพ
ครับ ดอกไม้ยังอีกว่ะ
ป้าลุงเอ้ยแป้งนัวข่อยนะสิเบิดโลอีกแล้วหากออกมาแกะว่านซื่นนี่
มึงก็บ่
<coughs> ป้าลุงเอ้ย
ลงท่า
ฮะ
มึงก็บ่ลงท่าแม่
ลงหาแล้วเหยลง
ใครเป็นหยัง
สบายดีดู
ฮะ
บัดสิไปก็
บักน้ำ
<coughs> บัดสิไปก็ลง
มันเห็นอะไร
มื้อเช้านี่ นอนรับนี่แหละละเมอ
คือว่าเก็บเอาผักคา
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้กลับดอกไม้ดอกไม้แต่เฮาเลยว่าดอกไม้ยังเลยสิใส่เฮา แล้วก็นอนต่อ
มึง
แม่นนั่นแหละมาก็บ่เคาะบ่บอกทูบ
บอก
เคยเป็นหวานนอน
ทูบบ่ จูดธูปบ่
ซุมเฮาบ่เคยจูดธูปซุมเฮาบ่
น่ะ มันต้องจูดธูปนำ
บ่เคยก็บ่อยู่
เฮาบ่เคยจูดมีแต่เอิ้นบอกเอาซุมเฮานี่ แต่เมื่อนี่ก็เมื่อแลงก็สิลงไปเอิ้นบอก
กูละอุตส่าห์ดีใจว่าหลานสิเอาเหลนมาปะไว้ สุดท้ายก็สิเอาไปนำอีกมาสิแม่ซุเอ้ยจักสุแลนขึ้นมาหยังคันว่าสิเอา มาแล้วก็คันว่าสิเอากลับคืนนะ
พ่อมันก็อยากไป
กูละว่าอุตส่าห์ดีใจเว้าจั่งใดเขาก็บ่ปะ ลูกเขาเนาะเอาไปโลด ตามมีตามเกิด กินตามดินตามหญ้าไปนำขี้งัวแหละ
อยู่ตามกินตาม
บ่ฮอดหญ้ามันบ่ตายดอก
ไปสบายดีพี่น้อง
บ่ฮอดหญ้ามันบ่ตายดอก
เออปีหน้าก็อีกบ่จะน้อยเบิดปีหน้าโผล่ขึ้นมาเฮ็ดอะไรอีก
ที่เที่ยวแต่ขึ้นมา เอามันเป็นบ่าวบาดนี่นะ เขียนภาษาไทยละเอียดพู มื้อใดสู้สิไปนะ
มื้ออื่น
พูให้กูไปส่งอีกบ่
ไปหาแล้วเฮ้ย
ไปต้องแล้วงานยายเงิ่งก่อนเด้อ
บ่ได้แล้วคันว่าแล้วงานบ่ได้
อ้าว
ให้บักเว้ไปยามมื้อเช้า
คันสั่นก็เอาให้เอาแท็กไปส่ง
ตะโกกับไก่
ก็เอาใครก็ได้
เออไปรู้จักโลดซะมันบ่ได้อันนั้นแล้วสู้สิไปจักโมง
6-7 โมงเช้า
เคยไปขวมตลาดนี้
กวนตลาดเด้
สู้ถือเครื่องติเขาสิอันนั้นติ
ถือ ถุงน้อยๆเนาะสิประมาณ
เสื้อผ้าบ่ได้เอามาเบิด
บ่
อย่าไปวานไป6 โมงได้เผื่อไปฮอด
6-7 โมงนี่แหละ
ไผสู้โทรมา ล่าสุดว่าสิหอบลูกขึ้นมาให้ย่าเลี้ยงเสือกหอบลูกลงไปอีก เอาขึ้นมาย่าสิครับ
เอาไผโทรมาลูกเอามาเบิ่งดูค่ะ โอเคจักทุ่ง มาเบิ่งดูลูก
เจ๊ดำกับเบ้าดากไปอีกเว้ย ทำไมสันมึงเอ้ย
บ่ได้นะ
จนสิเที่ยงแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้าจักยังบ่ได้กินข้าวจักคำ
ฮัลโหล ว่า
อีต้น
โอ้ยบ่ได้ดอกเพราะว่ามันตกลงกับเฒ่าแก่แล้วมันบ่ได้ดอกเพราะว่าเขาถาเฮาอยู่เด้
ไกลบ่จัง จะให้บักฮัมกับเมียนไปมันบ่ไปบ่เนาะ
อยู่ใกล้ๆกับยาโต๊ะและติดกันแล้วกับยาโต๊ะ
กูต้องคุยกับลูกไผ่กูก่อน
โอ้ยมันนี่บ่ได้ดอก
ลูกไผ่กันน้อยๆโอ้ยสิบ่ลื่นกันอยู่หรอกกับแม่บักแทนก็ได้
สบายดีป่ะลุง โอ้ยมัน
หนักอยู่ทอนกูถามมึง
บ่ได้นักเด้ สินักก็ใช้ล่างทางลม
คันบ่เป็นก็คือนัก
บัดเป็นแล้วแล้วก็เบาแต่เฮายังคิดว่าตอนแรกๆเฮายังคิดว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ได้
อืม
บ่พอเฮ็ดแล้วแล้วก็มันก็บ่ได้หนักได้นะ
บ่ออกก็เว้ากับเจโตดบ่เดี๋ยวนี้
อื
เฮ้ยเจ
ม
เจ
เฮานั้นมันบ่หนักแต่ผู้ชายมันสิหนักเพราะมันได้ยกกระสอบอาหารยก
อันต้องหางานบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
สอบข้าวโพด บางฟาร์มมันก็บ่ได้กินข้าวโพดบางฟาร์มมันก็กินเปลือกล่างพวกกาบมันบด
อืม อืม
อัน
นั่นเด้
อืม
ก็จะเอาใจคนเฮ้ย
ก็ถามว่ามันง่ายบ่มันก็มันเป็นมันก็บ่ได้ยากได้เฮ็ดแล้วแล้วก็นอน
อืมเฮ็ด
คือช่วงนี้นะนอนได้ช่วงนี้
เอาจองผัวเมีย
มื้อหนึ่งเฮ็ดจักชั่วโมง
มื้อหนึ่งนะ
<coughs>
บางคือบ่อนเฮาเนี่ยยามมื้อเช้าตื่นตีสี่
เงินเดือน เงินเดือนหลายบ่ได้เฮ้ย
ตีสี่ครึ่งหรือ 5 โมงแล้วแต่บางมื้อได้บางมื้อเฮาก็ตื่นบ่ทันเฮาก็5
อืม อืม
เออค่าแรกๆนะ 15,000
โมงเฒ่าแก่ก็บางทีเพิ่นก็ไปนั่งท่า
เออแต่5 โมงไปหาจักโมงวะเนี่ย
ประมาณ 8-9 โมง
เฮิงบ่ได้โตจะขึ้นมาบ้านเฮ้ย
เออ5 โมงเช้าไปหา8-9 โมงก็กินข้าวเช้า
กินข้าวเช้าแล้วก็นอน
บ่ซื้อรถสิเฒ่าตายอยู่กรุงเทพก็ดีนี่
จักโมงเขาบัดนี้
บ่าย 2แล้วแต่ฟาร์มได้
อ๋อ
บางฟาร์มมันก็บ่คือกัน
ให้ยืมหน่อยเด้อเงินน่ะ
บางฟาร์มก็ตื่น5 โมง แล้วแต่บางฟาร์มมันก็บ่คือกันเด้ย่าบาง
เงินเดือน
บ่เอาหลาย
ฟาร์ม
เท่าใด
ดอกเอาจะ
คู่บ่เงินเดือนคู่เท่าใดนะ
4-5 แสน
18,000บ่ยา
กินอยู่นำเขา
กินอยู่นำเขากระสอบก็ขายเองบ่ยาโตบ่ติดยาโตได้
อ๋อบ่มาขอดอยู่นะ
บ่
ฮะ
บ่ติดกันกับยาโต
เฮาสิให้ลูกเฮาลงต้นเอ้ย
เฒ่าแก่มันถ่าอยู่
จะให้บักแท็กลงกับเมีย
แห้งเด็กน้อยได้อยู่หันนะเขาอยู่กัน3 คน
เดี๋ยวนี้นะ
เออแต่ว่า
แล้วเขาอยากได้คนงานอีก บ่ทอน
อยู่ไสยาต้นยาต้นอยู่ฟาร์มกันที่อัน เลยลุงเดซ่านะ
ม่วน
มองมึงเฮ็ดมึงได้คู่เท่าใดสะทอน
เฮานะ17,000
ลงไปมึงคือบ่ขอขึ้น
บ่ลงไปแล้วพังเบิ่งว่าบางที
18,000 19,000อะยังไคได้
เออ
คู่หนึ่ง
บางทีลงไปบางทีเพิ่นขึ้น
กินอยู่นำเขาบ่หรือจั่งใด
เออกินน้ำเขา
ทุกอย่าง
ซื้อแต่กับได้นี่ซื้อแต่กับไปแล้วอีหยังเขาก็ให้เขาก็บ่
อ๋อ ค่าน้ำค่าไฟสบอกสบู่แผบสบู่แป้งนัว
ของเฮา
หึ
ของเฮา
อ๋อมี
ของใช้ส่วนตัวเฮาน่ะของ
ของใส่น่ะซื้อ
โอ้
ใช้
เอง
มีแต่ข่าวเขาซะบะ
คือ เออเขา
กับที่อยู่
เออค่าน้ำค่าไฟยังบ่ได้เสียอยากใช้แนวใดก็ใช้
อ๋อ เออเออ
ตู้เย็นก็มีให้ใช้สบาย ฉันตื่นก็บักฮำโอ๊ยมานอนนอน9 โมงพ่อกับแม่แล้วงานจนได้ตื่นแต่ละมื้อนะบักฮำนะ
แล้วคันเจดำบ่เอาล่ะสิอั่นเอาอยู่นำบักแทนล่ะให้แม่มันส่งเงินเดือนมาเดือนละพันสองพัน
ฮะ
ก็เลี้ยงนำกันกับเจดำหั้นแหละ
อยู่ในใดเฒ่าตกลงกับเฒ่าแก่เฮาเลยเด้เฮาเขาก็ท่าเฮาอยู่เนาะ
เซาๆเด้ออย่าไปหาปีนความเด้อทอนเอ้ย
เฮาก็บ่อยาก มันก็บ่มีแล้วก็เฮาก็บ่อยากเปลี่ยนแหล้วเนาะเราก็ท่าเฮ็ดแนวใดก็เขาอ้ายเขาท่าเฮาก็ต้อง
นี่บ่ทอน อันเดี๋ยวให้อันย่าแทกถามลูกชายกับลูกไผ่เลาก่อน
เดี๋ยวให้ย่าแทกถามมันลูกชายเราก่อนกับแต่ว่าเมียน่ะบ่เป็นแต่ผัวน่ะเป็น
อืม
งานน่ะบ่ได้นะ
มันเคยเฮ็ด อ้าวมันเคยเฮ็ด
อ้าย เด็กน้อยได้อยู่หั้นมีแต่เด็กน้อยได้
ผัวเป็นอีเหน่ามึง
ผัวน่ะเป็นเมียน่ะบ่เป็น
อืม เอ้ย ตายหมาข้อย
อืม
ถามมาก่อนเขาอ้าวหำ
เดี๋ยวสิ ถามเบิ่งก่อน
<coughs>
เขาให้เดือนเท่าใด
ประมาณ15,000
เขาให้15,000 15,000ก็น้องงัวอิหยังก็ขายเอง
อืม เดี๋ยวกูสิโทรลงไปบอกมึงดอกทอนนี่บ่
อืม
มึงจั่งโทรไปบอกอีโต้นเด้อ
อืม
เออ
อยู่ก็อยู่บ่ได้ไกลนะเพราะว่าช่วงเราไปงานพ่อลุงดาวเราก็กายเราไปมื้อนั้นก็ไปเอาหน่อไม้นำลาวได้มากินนะโตะหน่อไม้สด
อืม เออโต้นนี่คือน้องของแม่บักดำเด้อพี่น้องเด้อ คือน้องสาวของเจหนวดน้องสาวของยายแปรเด้อยายโต้นนี่เด้อ
ในคันอยู่นำยาโตะนะแนวอยู่ในกินบ่ได้ซื้อ แนวอยู่ในกินบ่ได้ซื้อเพราะว่าวันที่ทุกวันที่25แหละเขาเบิกมาให้เรา
เนี่ยหม้องลาวนี่เขาบ่เอาเงินบ่เขาบ่เอาคนบ่ซะ
บ่ลาวนะ
อืม
ก็ติดลาวนี่แหล้วอันนี้ก็พามยาโต้นมันนี่ก็พามลุงเดซ่ามันนี่ก็พามตุกคุยเตียนะ
แปลว่าเจ้าของเดียวกันหรือคนละเจ้าของ
เอื้อน้องเดียวกัน
อ๋อ
กระสอบก็ขายเอาเองใบละ 2 บาท3
อืม
บาทแม่นบ่ยาโต้น
บ่กูสิถามสูเงินเดือนสู17,000 18,000น่ะเหลืออยู่
เหลือเดือนละหมื่นหมื่นปลาย่
แหน สิเอาส่ำใด
ก็เหลือเออก็กินไปสูงสุดและประหยัดเถอะเนาะเฮ็ดได้ซะ
อืม อืม
ก็ซ้ำเงินเดือนก็กินหมื่นเหลือหมื่นหมื่นปลาย
อืมๆแล้วยังว่าอยากให้บักหำลงเนี่ยนะ
หมื่นปลาย เหลือเดือนละหมื่นน่ะบ่เคยบ่หลุดดอกเดือนละหมื่นนะ
แต่ว่าอยากให้ลงแต่ว่ายังบ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อ แต่ FC ก็ทักมาอยู่ได้ว่ามีงาน
บอกคือมันเก็บเดือนละหมื่นมันก็โอเค
อืม
สิไปใส่เดือน6-7 พันสิไปซื้อหยังก็ดอกเขาก็อยู่นำเขา
ข้าวน่ะกินบ่อั้น
เขาอยู่นำเขากับเฮาแล้วก็แบบเป็นแผบสบู่แป้งนัวของเฮาแป้งนัว
เออของเฮาของใช้แบบเครื่องครัวนี่ของเฮาเบิด
อืมๆ
แต่ข้าวน้ำซ้ำปลาอิหยังน่ะน้ำในเอออิหยังบ่ได้เสียเพราะว่าเฮามีแต่ไปตลาดเฮาก็ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้
ที่อยู่น้ำใน <coughs> อืม
เอออาทิตย์ละเทื่อหรืออาทิตย์ละสองเทื่อเฮาไปนะไปอันตลาดนั่นซื้อมาตุนไว้หมูไก่ซื้อมาตุนไว้แล้วก็
อืม อืม
บางทีก็อาทิตย์ละเทื่อ
มื้อแลงก็เก็บดอกไม้เอิ้นบอกแม่
เออๆ
กับพ่อย่าแม่ใหญ่มึง แม่นสิไปโลด
มื้อแลงนี่สิลงเมื่อนี่ก็สิลงไปบอก
เดี๋ยวมึงลงไปมื้ออื่นบ่นี่
เออ
แล้วกูสิโทรให้คำตอบมึง ว่ามึงลงไป
คาราหมื่นหาบอนยาโต้นนั่นได้ยินแต่ยาโต้นว่าก็ดีอยู่กระสอบก็ขายเองคันบ่อยากภาพก็จูดไผถิ่มเขาว่าเขาบอกในนี้แหละเจ้าของว่า
บ่แม่นกระสอบแบบแม่บ่ขอดให้มึงนะบ่ดำ
เออกระสอบขาวนั่นแหละ
สอบขาดสอบบ่เนาะ
เออ กระสอบอันนั้นแหละคันบ่อยากภาพคันบ่อยากภาพขายคันบ่อยากได้เงินพิเศษก็จูดไผถิ่ม
ดีซ่าขนาดเฮ้ย
เดือนละ9,000เรายังเหลือ
โอ้ย
เหลือได้หาเดือน 9,000ก็ติดกันกับลาวนั่นแหล้วห้องใส่กันคือในนี้แหละห้องใส่
อยู่ผู้เดียว
เออ
กัน มื้อแต่ซุมเฮาไปพักนำลาวก็
เจ้าว่าแนวใดเฮ้ย ถามเขาก่อนก็จะว่าเจ้าว่าแนวใดก็ถามเจ้านำ
ก็ พามบ่อนเอาแท็กซี่ไปเนี่ย เมียมันบ่เฮ็ดงานเขาบ่มัก
คนลาวบ่
คนลาวแต่ว่าปานนั้นยังอยู่ได้ สิเป็นปีเลยได เมียมันบ่เฮ็ดเมียมันบ่เอาใจใส่งานเลยเขามันแบบนี้แหละเขาก็เลยจ้าง3คนคันเฮ็ดได้2คนนะเขาก็สิคืนเงินให้ญาโตนว่า
เออ อ๋อ
แต่ว่า
มึงแชตบอกซ้ำแหน่เดี๋ยวเราลงไปก่อนยาวันนี้นี่ยาแท็กจั่งสิโทรมาบอกอีกที
แต่ว่ามันช่วงนี้มันก็มันอยากอันนั้นแน่เพราะว่าลงนักเรียนเขาปิดเทอมเด้ มันอยากอันนั้นแน่นมมันอยากค้างแน่เด้บัดเขาเปิดเทอมมันก็สิไค ก็ถามว่าสบายบ่มันก็สบาย
โอ้เฮ็ดงานไสสิสบายน่ะบ่
เอองานเป็นเวลา
เฮ็ดงานเป็นเวลา
เพื่อสิได้เงินหมู่สิไปนั่งนอนเอาเป็นบ่
ส่วนมาก ส่วนมากนะเฮ็ดงานนั่นน่ะเนาะแม่
เอองานเป็นเวลา
กูโลดไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
นะ
หัวหนังตั้งหัวหยางตั้งตีน
เป็นเวลา บ่อน อ่างน้ำบ่อน
จากขี้คร้านจนกลายเป็นดุความอยากได้อยากมี
เฮ็ดแต่ว่าบ่อนหญ้าโต๊ะนี่ก็เคยเห็นพ่อบังคับว่าเด็กน้อย
บางหามอยู่น้ำยาเนาะ
หาก็ 16
อยู่บ่น้ำยายาสิพาขึ้นเมืองสวรรค์ไปซื้อบักทุเรียนซื้อบักเงาะซื้อบักแอปเปิ้ล
เออบังแน่ยังติดผมแม่นี่เอออย่าดึงติล่ะ
ไปบ่ ฮะ เออ ไปบ่สิอยู่บ่บัดเขาไปวิทย์สิบ่หายนำเขาติ โอ้ยหน้าหิมอย่ามา
ขาย
ตอแหล
เสียง
เว้าอีหลี
มันจะอยู่อะไรบ่
อ๋อเว้าอีหลี
อยู่อะไรบ่
หน้าหิมพ่อกับแม่นั่น พ่อกับแม่นั่นเคี้ยวสิไปเว้าหยังนำลูกคันป้ามันก็อยู่หั้นแหละ พ่อกับแม่น่ะขวง
มันก็ป่านะ
ปีหน้าก่อนขึ้นมาส่ง
โอ้อย่ามาเว้า
เนาะให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวแต่สู้ชีวิตสู้ครอบครัวสู้เฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลด แห่งสะเวินด่างอีดำ
ให้อีแม่อยู่เซเว่นดากเล่าแหละอีแม่นะ จะหน่อยแต่ยามเลี้ยงงัวยามยังอีกลำบากบ่จักร้านบ่จักหยัง
พังพังพังบาดนี่นะ คันบ่ได้แน่มาตอนกูกูบ่ไปหลับเอากี้แม่ผู้ใดให้ย่างขึ้นมาเองแต่ท่าผู้
โดยวันนี้ ปีเออ
อันนี้บ่ได้หยังไปอยู่กรุงเทพเท่าใดปี บ่ได้หยังมาต้อนมาผาก
บอกย่าแม่ ยังเป็นหนี้อยู่ว่าแนวนี้ อดเอาก่อนเด้อ เออ ยังเป็นหนี้
อยู่ดีกินบ่แซ่บ แล่นไปเป็นหนี้
อดเอา
คันอยู่ดีกินแซ่บมันสิไปเป็นหนี้
ก็อยากได้อยากมีคือหมู่นี่แหละเนาะ ก็ดิ้นรนหาคือหมู่
อดเอาแม่
ก็ดิ้นรนะ
ยังจักได้ ยังเท่าใดน่
ยังอยู่ 30,000
อดเอา
30,000 ก็ประมาณ 2 เดือน เดือนที่ 3 ก็วิดแล้ว เป็นของเฮาเบิดแล้วบาดนี้ นางงาม เป็นของเฮาเบิดแล้วเนาะบาดนี้
อดเอา
บ่จักสิเฮ็ดงาน บ่จักสิระวังเอาลูก
แต่ว่ารถรางน่ะบ่มี เพราะว่าแบบมันบ่มีไผนะย่า อยู่หั่น มีแต่ซุม มีแต่พาม ซุมเฮาพามเดียว
บ่ได้ใกล้หนทาง
บ่ได้ใกล้หนทาง
ระวังเด้อ คนแปลกหน้ามาเด้
บ่ได้มีรถ
อย่าไปเชื่อเด้อ จังได๋ผัดพ่อแม่มาแต่เฮ็ดงาน คนแปลกหน้าเข้ามาก็บ่เห็น
บ่มีไผเข้าไป
โอ้ย กูสิสมน้ำหน้ากูน่
ะ กับเล่นกับหมู่และกับสตาร์ท คันเข้าโรงเรียนก็ให้พ่อไปส่งยามมื้อเช้า แล้วงาน 7 โมง
เข้าโรงเรียน เออ สูก็สิปะกะปาลูกบ่
ไปเข้าโรงเรียน
อนุบาลบ่
อนุบาล
จ้างบัดนี้
บ่ได้จ้าง บ่ได้จ้างแหละ มีแต่เอาไปขายให้เขาเลี้ยงให้ นี่นะ นี่คือบ่ส่ำฮอดบ้านซ้ำ ความใกล้ บ้านนี่ยังใกล้ ยังไกลเด้นี่บ้าน ของขี่รถลงไปมัน
กูปวดหัว เว้ามากับสูแล้ว อยากไปตายทางใดก็ไปโลด เมื่อยเว้าแหละ เมื่อยเว้าเมื่อยว่ากับลูกกับหลาน
เอาลูก บาดนี้ลุก ลุก
มันซื้อจักโลหน่อไม้นี่
2 โล
ไปได้ซีๆ เบิด ชื่อเห็นขี่รถไปไส
ไผ
แม่บักไก่
เอาแท้ ขี่ไปตอนใด มีแต่ะ
หั่นน่ะ อีแคทนอนอยู่เตียงหั่นน่
มีแต่เอา
ป้า แกงเห็ดหูหนูคักๆ อ้าว ล่าสุดไปลักเอา
ไปลักของ
จบเกมพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า <laughs> อีหั่นน่ะ เฮ้ย อีแคทนอนอยู่หั่นน่ะ เบอร์โทรไผนี่ โชค พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดี สูหิวอยู่หิวนอนมาใส่ สูบุญศีลก็บ่ได้ไปบ่ กูอยากแต่น่องงัวทอนเอ้ย <coughs> กูเคยกิน ทำแหละ เคยเอาขึ้นมาให้กินอยู่ แหม แหม